ขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครนะครับ ทุกท่านครับ องค์กรอิสระในประเทศไทยเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ 30 ปีก่อนนะครับจากรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะฮะที่มีตัวแทนของประชาชนเป็นผู้ร่าง จึงไม่แปลกใจเลยที่หลักการขององค์กรอิสระ จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นกลาง ปราศจากอิทธิพลและการครอบงำทางการเมือง เพื่อทำหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าองค์กรอิสระในประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตศรัทธาอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่นผลสำรวจของซุปเปอร์โพลเมื่อปี 2564 นะครับจะพบว่าประชาชนที่ไว้วางใจการทำงานขององค์กรอิสระเนี่ยมีไม่ถึงครึ่งของผู้ที่มาออกเสียง แล้ววันนี้ครับท่านประธานครับ เรากำลังพิจารณาเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระอีกครั้งหนึ่ง คือการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบประวัติผู้ที่รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการการเลือกตั้ง อัยการสูงสุดและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงพิจารณาให้ความเห็นชอบกรรมการปปช.แต่การดำเนินการเหล่านี้กลับเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าว การเข้าดำรงตำแหน่งโดยมิชอบของสมาชิกวุฒิสภาเรา ที่แพร่กระจายทั้งสื่อหลักและโซเชียลมีเดียตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ข่าวเหล่านี้ทำให้ประชาชนตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของวุฒิสภา หลายท่านที่นั่งประชุมอยู่ในที่นี้นะครับก็ถูกทางกกต.เชิญตัวไปชี้แจง แม้ข้อเท็จจริงจะยังไม่ปรากฏชัดแต่สิ่งที่ชัดเจนแล้วในวันนี้ก็คือ ประชาชนไม่เชื่อมั่นในวุฒิสภาของเรา การเลือกตั้งองค์กรอิสระในสภาวะแบบนี้ โดยที่ตัวผู้คัดเลือกยังมีข้อครหา จะส่งผลเสียไม่เพียงต่อวุฒิสภาเท่านั้นนะครับ จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในองค์กรอิสระและในท้ายที่สุดก็คือผลประโยชน์ของประชาชนที่สูญเสียไป มากไปกว่านั้นครับ ทุกท่านครับ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา กระแสของวงวิชาการแล้วก็โซเชียลมีเดียมีการพูดถึงประเทศไทยว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่สภาวะ failed state หรือว่ารัฐล้มเหลว กระแสนี้เริ่มจากผู้คนในวงวิชาการเองแล้วก็ คนในโซเชียลมีเดียนะครับที่กล่าวถึงหนังสือที่มีชื่อว่า Why Nation Fail เขียนโดยนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลฮะซึ่งเขากล่าวเตือนอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าหากสถาบันการเมืองของประเทศใดก็ตาม มีการผูกขาดอำนาจ ไม่ตอบสนองต่อเสียงประชาชนส่วนใหญ่ อำนาจถูกรวมศูนย์ไว้เพียงแค่ของคนเพียงกลุ่มเดียว และกลไกการถ่วงดุลไร้ประสิทธิภาพก็อาจจะนำไปสู่สภาวะรัฐที่ล้มเหลวได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่ประชาชนรู้สึกว่าการเลือกตั้งไปก็ไม่มีความหมาย หรือการผูกขาดอำนาจการใช้กฎหมายที่เลือกปฏิบัติ กระบวนการยุติธรรมที่ไม่เป็นธรรมสิ่งเหล่านี้คืออาการของรัฐที่กำลังจะล้มเหลวครับ ผมไม่อาจฟันธงได้นะครับว่าประเทศไทยกำลังเป็นรัฐที่ล้มเหลวหรือไม่ แต่เมื่อผมฟังเสียงของประชาชนมากมายจากรอบข้าง แล้วก็ในสังคมออนไลน์ด้วยนะครับ และหันกลับมามองสิ่งที่เรากำลังจะลงมติกันในวันนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะกังวลว่า พวกเราเองกำลังมีส่วนที่จะผลักดันให้ประเทศไทย มุ่งหน้าไปสู่สภาพนั้นหรือไม่ หากวันนี้วุฒิสภายืนยันจะคัดเลือกองค์กรอิสระ โดยที่ตัวผู้คัดเลือกเองยังมีข้อครหานะครับ ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป ท้ายที่สุดนี้นะฮะ ผมไม่ทราบนะครับว่าประเทศไทยจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวหรือไม่ในอนาคต แต่ที่ผมแน่ใจว่าหากพวกเราเองยังตัดสินใจจะเดินหน้าคัดเลือกองค์กรอิสระ โดยไม่ฟังเสียงของประชาชน วุฒิสภานี้จะล้มเหลวในการรักษาความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างแน่นอนครับ วันนี้ผมขอเป็นหนึ่งในเสียงของวุฒิสมาชิกที่จะโหวตเห็นชอบ กับการให้วุฒิสภาชะลอการดำเนินการรับรอง หรือคัดเลือกองค์กรอิสระในครั้งนี้ ขอบคุณมากครับ